เป็ดอร่อยทำดีแล้วอร่อยครับ เมนูอาหารในท่านพี่น้องที่รักครับหลากหลายมากๆมีก๋วยเตี๋ยวข้าวกะเพรา
โรตี
โรตีมัตตบะ
ครับ มัตตบะผัดไทยผัดซีอิ๊วครับ
ผัดไทยผัดซีอิ๊ว
แล้วก๋วยเตี๋ยวนี่ผม
นี่ฮะ
หมดไปแล้ว
ของผมเรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วไม่เห็นไงผมเอามาแอบไว้
ครับผม <laughs> และที่อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะไอ้นี่นะอยากจะแนะนำเลยนะมาร้านเนี่ยคือติดใจมาตั้งนานละ
จัดไปเรียบร้อย เสนอมา
ต้องโดนตัวนี้
อะไรครับน้ำมันก๊าซด้วยฮะ
น้ำมันก๊าซนี่ <laughs> พูด
ที่แรก
เหมือนเจ้าของร้านเลย
อ๋อ
เจ้าของร้านบอก
<laughs> นี่
มีคนแซว
เอาคนใหม่นะ
มีคนแซวนี่แบบนี้ของเดิมอันนี้ original ของเดิมเนี่ยเขาทำแบบนี้นะอาจารย์แล้วมีคนแซว
นี่ ร้าน ครับ
มันน้ำมันก๊าซ
ใช่แต่จริงๆมันคือ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำใบเตย
ไม่ใช่ครับ
น้ำใบเตยในตะบิรองหน้าร้านสู้แค่หมดอันนี้คือไม่ใช่น้ำมันก๊าซนะแต่มันคือ
น้ำใบเตย
น้ำใบเตย
ครับผมชอบมากเลยผมชอบมาก
น้ำใบเตย แล้วถ้าพี่น้องเทไปในน้ำแข็งนะกินแบบมาชาอัลลอฮ์สดชื่นมากเลยอัลฮัมดุลิลละห์ครับนั่นก็เป็นอาหารนะที่เราจะอยากจะรีวิวนำเสนอกับท่านพี่น้องที่อยู่ในละแวกตรงนี้ลำหินหนองจอกลาดกระบังมีนบุรีอยู่ตรงนี้เลยท่านพี่น้องที่รักครับถ้าจะมานะ
ชื่นใจครับ อือฮึ อือ
ถนนคลองเก้า
ครับ
คลองเก้า นะครับเข้าเส้นลำหินมาแล้วก็จากลำหินมามันจะเป็นคลอง10ใช่ไหมท่านพี่น้องเลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับก่อนถึง
ใช่ของเก้า ใช่
สำนักจุฬาราชมนตรี
ใช่ฮะ
นะครับประมาณสัก2 กิโล 2-3 กิโลนะครับก็จะร้านนี้จะอยู่ริมถนนซ้ายมือ
ใช่ครับ ศูนย์ คือใครที่มาถนนคลองเก้าคลองสิบคูฝั่งเหนืออะไรเนี่ยต้องรู้จักร้านนี้
ครับ ครับ ต้องรู้จัก
เพราะว่าร้านนี้เขาเรียกว่าเป็นร้านในตำนาน
ร้านในตำนานซึ่งเปิดมานานแล้วนะ
ครับ ไม่ได้ขายส้มตำนะฮะ
ครับ
แต่ว่าตำนาน
ตำนาน
<laughs>
<laughs> ร้านในตำนานคือนานมากร้านนี้ท่านพี่น้องต้องบอกกับท่านพี่น้องแบบนี้เนี่ยร้านนี้นี่เปิดมานานมากแล้วก็มีอาหารหลากหลายนะครับ
ครับ ครับ ผมเห็นเขามีพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย
เดี๋ยวขออีกทีเนี่ย
อินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์คืออะไรฮะ
ครับ แปลว่าอะไรวะ
อินฟลูเอนเซอร์คือคนที่มารีวิวร้านอาหารอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆต้องบอกท่านพี่น้องแบบนี้นะอันนี้รายการของเราไม่ใช่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ
นะฮะ ไม่ใช่ฮะ
เพราะว่าเราเป็นรายการที่
ครับ
มา พูดคุยเพื่อที่ต้องการที่จะเสนอแนะให้ท่านพี่น้องได้รู้สถานที่
ครับ อือฮึ ใช่
ที่มุสลิมของเราได้ทำธุรกิจ
ใช่ครับ
และก็จะได้ให้เชิญชวนท่านพี่น้องได้มาร่วมด้วยช่วยอุดหนุน
มากัน ครับพี่น้องจะได้รู้ว่า
นะครับ
ร้านอาหารมุสลิมแถวหนองจอกมีตรงไหนบ้างและร้านไหนบ้างที่น่ามากินคือร้านเนี่ยพี่น้องเวลาที่พี่น้องมาแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่า
ใช่ ใช่ ครับ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่พี่น้องต้องเข้าใจว่าอันนี้เขาเน้นแบบอัสซอนเดิม
เออซอนคือดั้งเดิม
ดั้งเดิมนะดั้งเดิมเลยนะครับทุกสิ่งอย่าง
ดั้งเรื่องราคา
ราคาก็เหมือนกันแม้กระทั่ง ที่นี่เขาไม่ติดแอร์ต้องบอกก่อนนะเขาไม่ติดแอร์
มาชาอัลลอฮ์ครับครับนี่แอร์ตัวฮันเลยนะเนี่ยลมมา
แอร์ตัวหัน
แอร์ตัวฮัน
ครับผมเขาไม่ติดแอร์เพราะว่า
ครับ
เนื่องจากเนี่ยอาหารที่มีราคาถูกเนี่ยเขาก็ต้องลดต้นทุนในเรื่องของการ
ครับ ครับผม
คือพี่น้องมาที่เนี่ยพี่น้องต้องรับได้ว่าง่ายๆนะครับต้องรับได้นะกับ
ครับ ครับ
สภาพแต่ผมว่า
ก็
ใครมาก็รับได้หมดแหละ
คือจริงๆ
นะ
จะว่าไปแล้วบรรยากาศมันไม่ได้ร้อนนะ
ใช่ฮะ
มันก็มีลมโชยลมโกรกอยู่แล้วก็ด้านหลังผมก็ท่านพี่น้องอย่างที่ท่านพี่น้องได้ดูนะมันก็เป็นนาเป็นท้องนานะครับนี่ข้างหลังผมนี่เป็นท้องร่องนะครับกำลังวิทน้ำจากคลองเข้าสู่นานะครับอันนี้ก็เป็นฮะ
เป็นท้องนา ครับเป็นท้องนา อืม ใช่ครับ ตรงนู้นก็เป็น ใช่ตรงนู้นก็เป็นบ่อปลา
อันนู้นเป็นบ่อปลา
อันนั้นก็เป็นบ้านเขา
ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะมีเป็นซุ้มเขาเรียกเป็นบ้านนะเป็นศาลาแบบเนี้ย
ครับ อืม ครับ
คือแบบเนี้ยมีมานานมากแล้วเป็น10 ปีแล้ว
ครับ อืม
นะครับที่ย้ายมาตรงคลองเก้าเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะ10 ปีแล้วเขาก็มีเรือถีบเมื่อก่อนจะมีเรือถีบตรงนี้นะมีบ่อปลา
ครับ อืม
แล้วก็มีคนให้การเขาเรียกว่าให้ความสนใจเยอะมีพวกนักปั่นจักรยานอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม <coughs> ครับ
เวลาเขามีกิจกรรมเขาก็จะแวะมาที่นี่กัน
มาแวะมากินมาช่วยมาอุดหนุนกันตรงนี้
ครับ ที่นี่เคยได้รับไปด้วยนะ
ยังไงฮะ
รางวัลพระราชทานด้วยนะ
อัลลอฮฺอักบัร
ทำไปเล่นไปนะ
อืม
เนี่ยนะครับ
คือคล้ายๆเป็นธุรกิจที่ไม่ได้
ครับ
ใหญ่โตมโหฬารอะไรนะ
ครับพอเพียงอ่ะครับผมใช่
แต่พอเพียงแต่ก็มีพี่น้องมุสลิมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมหรือต่างศาสนิกเนี่ยก็มาอุดหนุนกัน
ครับ
นะครับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสู้แค่หมดเนี่ยถ้าใครยังไม่มาเนี่ยเรียนเชิญอยากจะให้มา
อืม
อย่างจริงๆจังๆนะ
ครับผม
เพราะอาหารของเขาเนี่ยจะว่าไปแล้วหนึ่งถูกด้วยหนึ่งถูกเนี่ยสำคัญมากเลยแล้วก็ถูกไม่ได้หมายความว่าไม่อร่อยนะถูกแล้วก็อร่อยด้วย
อือฮึ ครับ
นะถูกแล้วก็อร่อยด้วยอันนี้ผม confirm นะ
ครับผม
ผม confirm กับอาจารย์มุซิดเพราะผมไปกินมาหลายที่นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ถูกปากนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆที่เราได้สั่งกันมาเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านพี่น้องนะครับได้ มาอุดหนุนกัน
อย่างเช่นเนี่ยมัตตบะเนี่ยผมชอบ
นะ
แนวนี้นะคือไม่ต้องใหญ่เกิน
เนี่ย
เล็กๆแล้วก็กรอบๆนะครับกรอบ
อาจารย์มุซิดจิ้มจังเลยนะผมยัง
ๆก็ของมันอร่อยอ่ะ
ของมันอร่อยนะโอเคไม่วางเลยนะ โอเคอันนี้ก็เป็นมัตตบะ
อือฮึ
จริงๆแล้วจริงๆปกติแล้วมัตตบะเนี่ยจะเป็นอาหารที่เอาไว้ตอนแก้บวชเดือนบวชหากินยากนะในเดือนอื่นต้องบอกท่านพี่น้องแบบนี้นะมัตตบะเนี่ยอาจารย์เนี่ย
อืม ครับผม ครับ
หากินยากในช่วงของเดือนวันธรรมดาเดือนธรรมดาแต่ที่
ที่นี่
ร้าน สู้แค่หมดเนี่ยท่านพี่น้องมีตลอด
ครับ มาตลอดทั้งปี
มาตลอดทั้งปีมีทั้งปี
พี่น้องมาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับแล้วก็พี่น้องท่านใดที่สายชอบสายแบบ
มาได้เลยบิสมิลลาห์
เขาเรียกธรรมชาติ
อืม
อันเนี้ยเหมาะเลย
อืม
นะครับเหมาะเลย
สายธรรมชาตินี่ก็สายอะไรสายซอกกราวอ่ะ
ไม่ใช่ฮะสายธรรมชาติคือเน้นนะครับธรรมชาตินั่งกินลมดูอะไรตากลมชมวิวอะไรแบบเนี้ยนะเสียงนกเสียงกาเสียงไก่นะครับมาได้หมดเลย
อ๋อไม่ใช่ฮะ อ๋อครับผม อืม ครับผมอืม ครับ ชอบสงบสงบบรรยากาศแบบ
ทำอยู่แล้วผมชิมไปแล้วนะของคาวอะของคาวอ่ะเดี๋ยวลองดูของหวานบ้าง
อร่อย นี่ของหวานไส้กล้วย
คือร้านนี้ต้องบอกว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องโรตีมัตตบะ
ครับ
เนี่ยผมไปดูในเขาเรียกว่าในประวัตินะเขาเคยทำโรตีมัตตบะ
ครับ
ถวาย
อ๋อครับผม
ครับเขาถวายเลยนะครับกับ ในสำนักนะครับ
อืม
แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นองค์ใดแค่นั้นแหละนะครับ
อืม
นี่พี่น้องอันนี้ไส้เค็มไหมไส้ไก่
อันนี้เหมือนไส้นะ
ไส้ไก่
อ๋อไส้ไก่
ไส้ไก่ก็
นี่ไส้หวานอยู่นี่ นี่ไส้หวานไส้กล้วย
อืม
อืม อัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้อง
ทำแล้วครับ
คุยไปกินไปรายการของเราสบายๆซึ่งต้องฝากรายการของเรากับท่านผู้ชมท่านพี่น้องด้วยนะ ช่วง 10 โมงของวันอาทิตย์เป็นต้นไป หลังจากที่ท่านพี่น้องดูรายการของเราจบเนี่ย บอกลูกๆบอกสามีภรรยา
อือฮึ
ติดรถเลยนั่งรถมาได้เลย
นั่งดู นั่งดูครับนั่งดูก่อนดูเสร็จปุ๊บ
นั่งดูก่อน
หยิบกุญแจรถ
หยิบกุญแจรถมาบึงมาร้านนี้เลย
สตาร์ทรถ ครับไปที่ไหน
ไปที่ไหนที่ร้านสู้
ถนน สู้แค่หมด
แค่หมดที่คลองเก้าถนนคลองเก้า
ถนนคลองเก้าหนองจอกกรุงเทพนะครับ
ท่านพี่น้องร้านนี้ต้องบอกท่านพี่น้องนะไม่มีเด็กเสิร์ฟ
เออ ใช่ครับ
บริการตัวเอง
ใช่อันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่า
นะ บุฟเฟ่ตัวเองช่วยตัวเอง
บุฟเฟ่ พี่น้องเนี่ยจานถ้วยจานพี่น้องทานเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็น ลักษณะพิเศษ
เป็นคุณลักษณะพิเศษซึ่งก็บอกท่านพี่น้องนะไม่มีที่ไหนนะ
ครับ ใช่
คือกินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็รวบรวมเสร็จแล้วก็ไปวาง
ครับ ไปวางที่โต๊ะ
เหมือนคล้ายๆแบบว่า ช่วยเขาช่วยกันช่วยเรา
ใช่ครับ
คือประมาณว่าเขามีน้ำจิตในการขายอาหาร
ครับ
ที่ไม่ได้แพงมากจนเกินไปแล้วก็อร่อยด้วยเขามีน้ำจิตมาเราก็มีน้ำจิต
ครับ
น้ำใจ
ตรงนี้แหละผมว่านะ
นะครับตอบกลับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละที่มันเป็น option ตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนนะ
ครับ ใช่
ซึ่งร้านอื่นๆเนี่ยเวลามันมี option ตรงนี้เยอะบริการเยอะๆแน่นอนแล้วต้นทุนเขาก็จะสูงขึ้นเวลาต้นทุนสูงขึ้นราคาอาหาร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เขาก็มาบวกที่คนที่คนบริโภคอย่างเรา
ก็จะเพิ่มขึ้น ครับ อันนี้คือเหตุผลอีกประการหนึ่งเป็นหลักเศรษฐศาสตร์เลยนะอาจารย์
มาชาอัลลอฮ์
ว่าทำไมเขาถึงขายถูกได้ทำไมเขาถึงอยู่ได้อยู่มาหลายสิบปีแล้วนะทำไมเขาถึงอยู่ได้พูดแล้วก็เติมมุตบะหน่อยด้วย
ครับ พูดแล้วก็เติมนะครับจะได้ไม่
เติมมุตบะ
<laughs> พูดเยอะใช่ไหมอัลฮัมดุลิลละห์ก็ฝากท่านพี่น้องนะติดตามรายการของเราด้วยนะผ่านทางอนุรักษ์ทีวีนะครับ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปในช่วงของวันอาทิตย์ในทุกๆสัปดาห์นะครับ
วิธีการเวลาที่พี่น้องมาที่นี่เวลาพี่น้องมาที่นี่พี่น้องต้องเดินไปถึงนะ
เอาอีกอย่างหนึ่ง ครับ
จดก่อนเลย จดรายการอาหาร
ครับ
จดรายการอาหารเสร็จแล้วไปเสียบไว้ แต่พี่น้องต้องรู้ด้วยนะพี่น้องนั่งโต๊ะไหนอย่างเช่นอันนี้ เราอยู่โต๊ะ 9 ครับต้องจดไว้เลยว่าโต๊ะ 9พอถึงเวลาเขาก็จะมีเสียงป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 ง
อันนี้โต๊ะอะไรอันนี้โต๊ะ 9 ครับ เสียงเรียก
นี่ นี่ครับเสียงเรียกไหนอ่ะเสียงเรียกข้างหลัง
เสียงเรียกนี่ใช่ไหม
คือ ครับ
อ๋อ
คือถ้าหากว่าเรียกมานี่นะเขาเรียกว่ากระชากวิญญาณแหละ
กระชาก
สะดุ้งกันเป็นแถวอะ
เหมือนในค่ายกำลังจะบอกว่าคนที่มานั่งตรงโต๊ะ9 เนี่ยซุ้ม9เนี่ย
ตอนเนี้ย ครับ
อาหารของคุณที่คุณเขียนเอาไว้เนี่ยเสร็จแล้วนะจ๊ะ
เสร็จแล้วปุ้ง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 
เดินมาเอาด้วยประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ แต่
โอ้ทำดีละ
ผมมาแรกๆกันนะเกือบ
ไม่รู้
หงายท้อง
ทำไมฮะ
ตกใจ <laughs> ตกใจ
<laughs> อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคุณลักษณะพิเศษเหมือนกันนะ
ครับผม
ที่นานๆก็ท่านพี่น้องแต่คือท่านพี่น้องถ้ามาเป็นประจำก็น่าจะรู้ก็และเข้าใจนะแต่สำหรับมีน้องที่มามือใหม่
ครับ
มือใหม่ที่ว่าไม่เคยมาผ่านตรงนี้ก็ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ยากหรอกนะครับในการสั่งอาหารนะครับสู้ร้านสู้ไม่ถอย
ยังไม่เคยมา สู้แค่หมดครับ
นะครับสู้แค่หมด <laughs> สู้ไม่ถอย
<laughs> สู้ไม่ถอยนั่นม็อบแล้วฮะ
สู้แค่หมด สู้แค่หมด
ครับผมสู้แค่หมด
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอันนั้นก็เป็น ร้านอีกอาหารหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำท่านพี่น้องนะครับที่อยู่ในละแวกตรงเนี้ยนะครับมาช่วยกันอุดหนุนกัน
นี่ฮะ เรานั่งทานกันมาแล้วคุยกับเจ้าของร้านอาจารย์มุฮัมมัด
ครับ
ได้แง่คิดอะไรเยอะเลยนะ
ได้เยอะแล้วครับตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมข้อคิดเนี่ยจริงๆได้มาเยอะมากเลย
อือฮึ
แต่ทีนี้เรากินอาหารเยอะใช่ไหม
ใช่ฮะเต็มโต๊ะอ่ะ
เขาเรียกอะไรแล้วนะ
<laughs> ครับ
เวลาหนังท้องมันตึง
แล้วก็
หนังตามันเริ่มหย่อน
อันนี้คือธรรมชาติ
เริ่มจะง่วงอันนี้ธรรมชาติ
ครับผม
แต่สิ่งที่จะได้ข้อคิดนะครับกับรายการของเราที่อยากจะบอกกับท่านพี่น้องในวันนี้นะหลังจากที่เราได้ไป สัมภาษณ์นะฮัจญะลาติฟะห์
ครับ
แล้วก็
ฮะยีดาวุด
ฮะญิดาวุด
ครับผม
นะครับแล้วก็ได้มาชิมอาหารอะไรต่างๆสิ่งที่ผมได้ข้อคิดจากท่านเนี่ยท่านพี่น้องที่รักครับคือความรู้ที่ยังประโยชน์
ใช่
ท่านเสนอบอกกับเราบอกว่าใครอยากจะมีอาชีพเขาจะสอนในนี้ให้เลยนะ
อือฮึ ทำโรตี
สอนกันทำโรตีปั่นถ้าเขาเรียกนะผสมแป้ง
ครับ
แล้วก็ให้แป้งเอาไปผสมด้วย
อืม
คือถามว่าทำไมท่านถึงมีแนวคิดแบบนี้
อือฮึ
ท่านบอกกับผมว่าท่านบอกกับเราว่านะครับบอกว่าเขาอยากจะเอาความรู้ที่ยังประโยชน์เนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ
มอบให้กับสังคมใครก็ช่างเขาไม่ได้บอกว่าคนที่
อยากจะเป็นเหมือนอาจารย์
ใช่อยากจะเป็นเหมือนอาจารย์
เพราะเราในสอนวิชาการสอนเรื่องของศาสนาเขาก็อยากจะได้แบบนี้
ใช่ เขาก็อยากจะได้ตรงนี้ด้วยเพราะแกจะว่าไปแล้วเนี่ยอายุ68แล้วนะ
ครับ อือฮึ
ยังทำตรงนี้แบบนี้ก็ยังสามารถคืออยากจะบอกท่านพี่น้องแบบนี้นะถ้าท่านพี่น้องนะอยากจะได้ความรู้ที่ยังประโยชน์ตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าไม่มีอาชีพอยากจะผสมแป้งจะทำโรตีทำยังไง
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
มาเรียนกับฮัจญะลาติฟาเลย
มาเลย ครับที่ร้านสู้แค่หมด
ที่ร้านสู้แค่หมด
แค่เอาตัวมา
เอาตัวมา
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเขาก็หวังนะความรู้ที่ยังประโยชน์เวลาที่เขาเอาความรู้ที่ยังประโยชน์ให้กับเราไว้เนี่ย
นะครับ อือฮึครับ อือฮึ
เราไปสานต่อ
ใช่
แน่นอนที่สุดความรู้ต่างๆเราเนี่ยมันไหลรินเลย
ครับผม
เหมือนกับที่หะดีษบทหนึ่งนะ
อือฮึ
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกกับเรา
ครับ
นะครับเมื่อลูกหลานอาดัมเสียชีวิตไป
อือฮึ อือฮึ
นะครับมันจะมีอยู่3สิ่งที่ติดตัวอยู่หนึ่งในนั้นคือความรู้ที่ยังประโยชน์
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ได้ข้อคิดในรายการวันนี้เนี่ยอยากจะให้เตรียมพี่น้องทำอะไรก็ได้ที่เราจากโลกดุนยานี้ไปแล้วปุ๊บ
อือฮึ
ความดีมันยังไปถึงเราอยู่
ครับและประการต่อมาประการที่2คือร้านนี้เนี่ยไม่ทิ้งศาสนาเลย
ครับ อัลลอฮฺอักบัร
คือต้องบอกว่าเด็กกำพร้ากับเด็กคนยากคนจนเดินเข้ามาเนี่ย
ครับ
ไม่คิดตังค์ด้วยนะ
โอ้มาชาอัลลอฮ์ดีมาก
อันนี้สุดยอดเลยนะครับผมว่าน่าจะร้านอื่นน่าจะเอาไปเป็นแบบเลยนะ เรื่องแบบเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องของการสอนอาชีพหนึ่งสองเรื่องของการทำบุญ
ใช่
กับคนยากคนจนคนกำพร้า
เพราะว่าฮัจญะลาติฟาได้พูดกับเรานะเขาบอกว่ายิ่งให้ไม่มีหมดหรอก
ใช่
ยิ่งให้อัลลอฮ์ยิ่งให้เพิ่ม
ครับ ครับผม ดังนั้นพี่น้องร้านดีๆแบบนี้ต้องมาสนับสนุน
ใช่
สู้แค่หมดถนนคลองเกล้าหนองจอกนะครับแล้วก็อย่าลืมครับมาเติมน้ำมันก๊าซกัน
สู้แค่หมดครับ <laughs> มาเติมน้ำใบเตย
น้ำใบเตย
ฮะท่านพี่น้องรสชาติโอเคเลย
อร่อยมากครับผม
โอเคเลยท่านพี่น้องที่รักครับเรียนเชิญนะท่านพี่น้องที่อยู่ในละแวกตรงนี้นะครับ
ครับ ครับฝากรายการของเราไว้ด้วย
ฝากรายการของเราไว้ด้วยนะครับ
นะครับ ครับผม
ช่วง 10 โมงในทุกๆของวันอาทิตย์
ครับ
นะครับโต๊ะครูพาเที่ยว
อืม
นะครับ อินชาอัลลอฮ์ ในสัปดาห์หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอยากจะให้ท่านพี่น้องติดตามเราเลยเพราะในทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะแต่เราจะไม่บอกท่านพี่น้องว่าเราจะไปไหน
ครับ ใช่ฮะ พี่น้องต้องตาม
พี่น้องต้องตามผมไป
ครับผม
และอินชาอัลลอฮ์ในทุกๆอาทิตย์เนี่ยในทุกๆสัปดาห์ท่านพี่น้องจะมีร้านใหม่ๆ
ครับ
นะครับจะมีร้านใหม่ๆที่ตัวผมเองอาจารย์มุสลิดเองและทีมงานเองจะพาไปเพื่อให้ท่านพี่น้องนั้น
อือฮึ อือฮึ ครับ
ได้ไปกับเราแล้วก็ไปร่วมสนับสนุนกับ
ครับ ใช่ฮะ
ธุรกิจธุรกรรมของพี่น้องมุสลิมของเราอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผม ครับ อย่าลืมติดตามรับชมรายการโต๊ะครูพาเลี้ยวเฮ้ย
เฮ้ยโต๊ะกู
พาหลงเฮ้ย โต๊ะครูพาเที่ยว
<laughs>
ถูกแล้ว
โต๊ะครูพาเที่ยวนะครับอินชาอัลลอฮ์
ครับผมนะอย่าลืมนะฝากพี่น้องติดตามกันด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับวันนี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องท่านใดนะอยากจะให้เราไปรีวิวร้านไหนอย่างไรโทรเข้ามาติดต่อนะครับหรือต้องการอยากจะสนับสนุนรายการนี้พี่น้องก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้จากลากับท่านพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ในรายการของเรา ครับ
วะบะเราะกาตุฮ์
แต่เวลาเราจะขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮู